วันที่ 11 มีนาคม 2567 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ก้องภพชาอามาตย์ รองอธิการบดีพร้อมด้วยผู้บริหารและบุคลากร สถาบันวิจัยและพัฒนา ร่วมให้การต้อนรับรองศาสตราจารย์ ดร.อภิศักดิ์ ธีรวิสิทธิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สกสว ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารงบประมาณด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ววน.พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ สกสว ในการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานและหารือแนวทางการบริหารจัดการแผนงานและงบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ววน.ระหว่างวันที่ 11-12 มีนาคม 2567 ณ ห้องประชุมสภานักศึกษาชั้น 3 อาคาร 20 จากนั้นเยี่ยมชมพื้นที่ดำเนินการโครงการวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จำนวน 6 โครงการวิจัยที่ได้รับทุนจากกองทุน ววน.เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2567 สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดการประชุมวิชาการและนำเสนอผลงานวิจัยของนักศึกษา SRC SNRU 2024 ณ โถงอาคาร 13 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยศาสตราจารย์ ดร.ทศวรรษ ศรีตะวัน รองอธิการบดีด้านวางแผนยุทธศาสตร์นวัตกรรม และพันธกิจสากลเป็นประธานกล่าวเปิดงาน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ก้องภพชาอามาตย์ รองอธิการบดีด้านวิจัยนวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีกล่าวรายงาน การจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีให้นักศึกษาได้เผยแพร่ผลงานวิจัยและงานสร้างสรรค์ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ด้านการวิจัยซึ่งจะทำให้นักศึกษามีความรู้เกี่ยวกับระบบกระบวนการวิจัยรวมทั้งมีความคิดและความรู้จากวางแผนการทำงานที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นโดยในปีนี้มีผลงานวิจัยของนักศึกษาที่เข้าร่วมการนำเสนอแบบโปสเตอร์แบ่งเป็น 5 กลุ่ม คือกลุ่มสังคมศึกษา กลุ่มการศึกษาพิเศษและภาษาอังกฤษ กลุ่มฟิสิกส์ กลุ่มวิทยาศาสตร์ประยุกต์ และกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศและวิทยาการข้อมูล รวมทั้งสิ้น 42 เรื่อง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ SNRU Science Camp ให้กับโรงเรียนสกลทวาปี อำเภอเมืองสกลนคร และโรงเรียนโพนงามศึกษา อำเภออากาศอำนวย โดยในวันที่ 13 มีนาคม 2567 เป็นการจัดกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนสกลทวาปี อำเภอเมืองสกลนคร มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เข้าร่วมจำนวน 30 คน และวันที่ 13-14 มีนาคม 2567 เป็นการจัดกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนโพนงามศึกษา มีนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 60 คน ณ อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์ อาคาร 9 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และในช่วงบ่ายของวันที่ 13 มีนาคม 2567 ได้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกับโรงเรียนโพนงามศึกษาอำเภออากาศอำนวย เพื่อสร้างความร่วมมือด้านการจัดการเรียนการสอน บริการทางวิชาการ และถ่ายทอดเทคโนโลยี ส่งเสริมและสนับสนุนการทำวิจัยและเผยแพร่ผลงานวิจัยร่วมกัน รวมถึงส่งเสริมให้นักเรียนศึกษาต่อในคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร งานอนามัยและสุขาภิบาล มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดโครงการตรวจสุขภาพบุคลากรประจำปี 2567 ในวันที่ 11 ถึง 22 มีนาคม 2567 โดยบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สามารถเลือกรับบริการตรวจสุขภาพกับโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร โรงพยาบาลพินสกลนคร และโรงพยาบาลลักษณ์สกล เพื่อให้บุคลากรได้ตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลสุขภาพ วิธีป้องกันก่อนที่จะเกิดโรค รับการตรวจหาปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลต่อสุขภาพโดยตรง และรับฟังคำปรึกษาด้านสุขภาพจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ โดยในวันที่ 14-15 มีนาคม 2567 เป็นการให้บริการตรวจสุขภาพโดยโรงพยาบาลรักสกล มีผู้บริหาร อาจารย์ และบุคลากร เข้ารับการตรวจสุขภาพจำนวนมาก ณ โถงชั้น 1 อาคาร 20 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร วันที่ 16 มีนาคม 2567 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาประเพณีจตุรมิตร ครั้งที่ 21 ราชพฤกษ์เกม โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคิด ชาญชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไวรุต อิ่มโพ ประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการกล่าวรายงาน พร้อมด้วยอธิการบดีคณะผู้บริหาร ผู้ควบคุมทีม ผู้ฝึกสอน และทัพนักกีฬาจากทั้ง 4 มหาวิทยาลัยโดยการแข่งขันกีฬาจตุรมิตรเป็นกีฬาประเพณี 4 มหาวิทยาลัย ประกอบด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร และมหาวิทยาลัยนครพนม เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีของผู้บริหาร อาจารย์บุคลากรและนักศึกษา โดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลาง สร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในด้านต่างๆ แบ่งการแข่งขันออกเป็น 11 ชนิดกีฬาจากนั้นช่วงเย็นเป็นพิธีส่งมอบธงกีฬาจตุรมิตรให้กับเจ้าภาพครั้งที่ 22 คือมหาวิทยาลัยนครพนม